แป๊บนึงนะ เสียงไม่เข้า เฮ้ยไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ย
เช็คเน็ต
ไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ยเอาดี
โอ้โหไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยอะ
ฮะ
ทำไมได้อยู่ตรงกลางเลย
ช่องใหญ่ โอเคนะ
เอาไปค่ะ เอาถามเอา
ไป
โฟร์ทวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับช้างยูแชมป์ปี3
ใช่ครับผมก็ดีใจมากเลยครับที่ช้างชวนมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมก็เป็นคนที่ติดตามช้างศึกฟุตบอลไทยอยู่แล้วครับก็เป็นคนที่เล่นบอลด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าอินมากกับงานนี้ครับก็คืออยากมาร่วมงานมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนฟุตบอลของประเทศไทยครับ
อ่า ปกติเรามีคน
เป็นครั้งแรกเลยไหมของ
เป็นครั้งแรกเลยครับที่จะมาเจอพี่ๆนักฟุตบอลจริงๆครับนักฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ที่เป็นทีมที่เขากำลังจะไปอังกฤษด้วยครับ
มีไอดอลส่วนตัวไหมพี่โฟร์ทที่แบบ
ไอดอลส่วนตัวเหรอครับก็ทุกหลายคนเลยครับที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติวันนี้ก็เจอพี่ลีซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีพี่เจชนาธิปก็เก่งนะแล้วก็เห็นเป็นไอดอลครับ
ถ้าไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นดารานี่อยากจะเป็นนัก
ใช่ถ้าสมมติว่าผมไม่เป็นนักแสดงแบบตรงนี้อะไรเงี้ยผมจะได้ไปเล่นบอลแล้วอะไรเงี้ยใช่
เพราะ
จริงเหรอแล้ว
เพราะว่า
เราก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าพ่อผมก็อยากให้เป็นแบบนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยอาชีพตั้งแต่เด็กๆพาไปฝึกซ้อมพาไปนู่นนี่นั่นครับ
อ่าฮะ
หรือว่าผลงานที่ผ่านมามันเลยทำให้พี่ๆเขาดึงเราเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ใช่ครับก็น่าจะเห็นว่าผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับก็ดีเลยวันนี้ก็ได้มาเล่นฟุตบอลกับไอดอลของผม
อ่า วันนี้โพสต์ลงสนามด้วยเลยลูก
ลงครับลงครับลงเป็นตัวจริงเลยดีใจมาก
เตรียมตัวมาเตรียมตัวมาขนาดไหนกับการเล่นฟุตบอลของไอดอลของ
ก็ <laughs> เพิ่งหายป่วยครับก็ได้พักผ่อนที่โรงพยาบาลแล้วครับก็รู้สึกว่าร่างกายเต็มที่แล้วก็เลยวันนี้
อ่า ฟูแล้ว
มาออกกำลังกายครับ
วันนี้กี่ลูกดี
เออ
กี่ลูกครับโอ้ยคือวันนี้คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยก็
อืม
ขอให้ได้บอลก็พอแล้ว
เออเราจะได้เตะลูกบอลไหมวันนี้
เราเล่นตำแหน่งไหนก่อน
นั่นน่ะ <laughs> ไม่รู้จะได้แต่ลูกฟุตบอลหรือเปล่า
เราเล่นตำแหน่งไหนวันเนี้ย
เล่นกองกลางครับเล่นกองกลาง
ของการก็คอยจ่ายบอลนะ
ใช่ใจบอลใช่ครับ
อ่ะฝากนิดนึงฝากโค้ช
ฝากครับกิจกรรม
ครับก็ฝากกิจกรรมนะครับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี 3นะครับช้างส่งแชมป์ไปอังกฤษนะครับผมก็อยากจะมีส่วนร่วมไปอังกฤษเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆครับสนับสนุน
นี่อ่านเลยเนาะ
เด็กฟุตบอลเด็กนักฟุตบอล ของประเทศไทยครับเพื่อที่ไประดับ international อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากวันนี้ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับ
เออ อ่ะมาที่อาการน้องพี่โฟร์ทหน่อยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เพิ่งหายป่วย
อะไรครับ
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
เพิ่งหายป่วยเป็นไงบ้าง
ก็ร่างกายดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าก็จะมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายอะไรโอเคแล้วครับ
ป่วยเป็นอะไรครับลูก
ป่วยเป็นโรค เอ้ยไม่ใช่เป็นโรคเป็นแบบ อาจจะเป็นพักผ่อนน้อยครับ
เออเหมือนไวรัสอะไรอย่างงี้
ใช่พักผ่อนน้อยแล้วมันรวมกันเลยอะไรเงี้ย
คุณหมอบอก
คือเขาบอกว่าเรามีอาการตั้งแต่วันที่เราออกงานอีเวนต์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็วันนั้นกลับจากถ่ายหนังพอดีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปทำอีเวนต์แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นก็เลยแบบป่วยหนักเลย
โฟร์ทไปเช็คร่างกายกับคุณหมอแล้ว
ใช่ครับใช่
คุณหมอว่าอะไรเป็นอะไร
ก็เป็นแบบพักผ่อนน้อยแหละครับแล้วก็มีแบบอาการนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคขึ้นแล้วครับ
แล้วตอนนี้เราจัดตารางงานให้มีการพักผ่อนมากขึ้นหรือยัง
ก็ไม่ได้หนักมากครับ ก็จะเป็นต้องแบบ cancel ไปบางงานจริงๆครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำได้แล้วครับ
พี่โฟร์ทตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงลูกที่มันแสดงอาการทำให้เรารู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
คือนอนใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนแล้วรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็ตัวร้อนแบบร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วหนาวก็เลยแบบแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เลย
เออ
ขับไปโรงพยาบาลเลย
ไข้ขึ้นสูง
สูงมากครับใช่
เท่าไหร่ครับลูกวันนั้น39ได้ไหม
138ครับ
โอ้ อะไรไข้ 138เลยเหรอโฟร์ทอยู่มาได้ไงเนี่ย
ความดันความดันความดัน
ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าเราเล่น
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ไข้เท่าไหร่ 39
2004ประมาณ
2004
2438
โฟร์ท ไข้
อุณหภูมิ
เซลเซียส you know เซลเซียส
อ๋อถ้าจะเป็นไข้ก็เป็นไข้ที่ชนนะครับ
อ่าไม่ใช่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นไข้เธอไม่ดาดอะไรแบบนั้น
ว่างไหมป่วยต่อได้เลยนะ
ตอนนั้นคุณแม่ว่าไงบ้างตอนที่แบบว่าเราเป็นหนักต้องรีบให้คุณแม่พาไปโรงพยาบาล
แม่ก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยครับก็น่ารักมากแม่ก็แบบพาไปดึกๆตอนนั้นดึกๆเลยแม่ก็นอนเฝ้าตั้งแต่เย็นยันเช้าเลยครับก็
แม่เขาตกใจไหมตอนนั้นเพราะเป็นช่วงดึกด้วย
ใช่ครับแต่แม่ก็แบบไปแป๊บเดียวก็หลับแล้วก็หลับคาเตียงโซฟาโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้แฉแม่อีกเหรอ
ใช่แต่น่ารักของ
อันนี้คือหลังจาก
แก
นี้มันต้อง balance งานเพิ่มไหมพี่โฟร์ทเพราะว่ามัน็งานหนักไป
ก ใช่ครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง
เออ ต้องลดงานไหมครับลูก
ไม่ต้องลดครับคือต้องเพิ่มครับเพราะว่าได้
อ่า ต้องเพิ่มงาน
ต้องเพิ่มงาน
ยิ่งเพิ่มงานยิ่งมีกำลังใจในการทำงาน
อ่า
ยิ่งแบบว่าทำให้สุขภาพดี
โอ้โห
อ่ะเหตุนี้หรือเปล่า
ใช่ไม่ต้องห่วงครับคือร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้วครับ
เออ
แค่มีปัญหาเรื่องเจ็บคอนิดหน่อย
เออเออ
ใช่แต่ว่าสามารถ งานมาติดต่อมาได้เหมือนเดิมครับ
แต่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนี่อันนี้คือหนักสุดหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยไหม
ใช่ครับในช่วงที่ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ค่อยป่วยเลยครั้งนี้คือหนักจริงๆครับ
เออ เออมันคงวีคสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับร่างกายอ่อนแอ
พี่โพสอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
เออแล้วกัน
อยู่โรงพยาบาลน่าจะวันสองวันครับ
อืม
ใช่วันสองวัน
คุณหมอห้ามอะไรไหมว่าเออถ้าออกมาแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
คุณหมอห้ามมีความรักครับในช่วงนี้ใช่
อ๋อ มัมมี่ก็ห้าม
ใช่ห้ามมีความรัก
เดี๋ยวนะไม่เกี่ยวอะไรกับความรักมาตอบสิ
มันแปลกๆอะคำตอบวันเนี้ยฮะ
เราเล่นไม่หายป่วยแล้วไงอยากให้รู้ว่าหายป่วยแล้วจริง
คือช่วงป่วยเราไม่ทำอะไรเลยนั่งอ่านพวกคติคำประจำใจนั่งอ่านอะไรอย่างนี้เลยเนาะบุ๊กเมิร์ก
ๆใช่ก็ ก็ต้องหามุกเสี่ยว
เออ
พี่โฟร์เหตุนี้หรือเปล่าทำให้แม่ต้องไปนอนเฝ้าเลยในทุกๆการถ่ายทำไปทำงาน
ไปทุกกองอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่คื
เรากลัวป่วยหรือว่าเรากลัวอะไรลูก
อขอบคุณแม่มากเลยเพราะว่าไปเชียงใหม่แม่ก็จะไปเฝ้าที่กองแล้วกองมันเลิกดึกมาก
อ่า
ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ก็มีแม่ก็เลยนั่งเฝ้าก็นอนเฝ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะเออ
อันนั้นเราจริงๆแม่ไปเฝ้าเพราะอะไรเราเรียกร้องเองหรือแม่ไปเอง
แม่ไปเองครับแล้วผมที่ผมบอกว่าเออผมไปได้โอเคแต่ว่าแม่ก็บอกว่าเอออยากไปดูอะไร
แต่ที่รับสารมา
ไม่ ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศกองนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่กลัวไม่กลัว
หรอแต่ที่รับสารมาเหมือนกับโฟร์ทกลัวอะไรหรือเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัว
กลัวผีไหมลูก
ไม่กลัวผีครับกลัวแต่คน
ไม่กลัวผีแล้วห้ามพูดถึงเหรอ
ใช่ครับ
พูดถึงไม่ได้เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
พูดถึงผีไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความรัก
เออ
ใช่
จ้า
นะจ๊ะ
ผีอะไรนะกลัว
เดี๋ยวไปเจอความรัก
ใช่เดี๋ยวคือเจอความรักกลัว
เออ แล้วจริง
กลัวผีอะไรที่สุดไหนบอกครับสิกลัวผีอะไรที่สุดตอนนี้
อะไรครับ กลัวพี่อ่ะ
อ่ะ
กลัวพี่อ่ะ
กลัวผีอะไรที่สุด
ก็ผีนักข่าว
ยังไม่ตาย
แต่จริงๆก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมมี
เออ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมีคนเยอะไปหมดเลยมีแบบเพื่อนเล่นมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับใช่
คนแบบแอบบอกมาว่าพี่โฟร์ทกลัว
เพราะฉะนั้นผีก็สามารถมาหลอกเราได้ไม่เป็นไร
แต่ก็ลง
ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่อนุญาตให้หลอกนะครับ
แต่พอแม่อยู่ด้วยอุ่นใจไหม
อุ่นใจอุ่นใจครับผมเวลาแบบพักงองอะไรเงี้ยตอนเช้าๆยังไม่ได้ถ่ายตอนเย็นไงแม่ก็จะพาไปเที่ยวพาไปกินอาหารเหนือพาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นให้แบบเออให้มันหายป่วยอาการดีขึ้นอะไรเงี้ย
เออเอาบอกแฟนๆหน่อยให้หายห่วงหน่อยว่าหลังจากนี้โค้ชไม่ป่วยละ
ขอร้องนะครับผมเออขอร้องนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าผมหายแล้วจริงๆครับ
เออ
แค่เสียงอาจจะดูป่วยเออเพราะว่าเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับแต่ว่าอาการร่างกายสุขภาพเต็มร้อยแล้วครับ
เออ เออ
ดูได้จากวันนี้เลยเดี๋ยววันนี้วิ่งให้ดู
นี่ เป็นลมแน่นอน
ได้ ใช่ไม่ใช่
เออ
โฟร์ทอยากแม่
งานเงินเข้ามาได้เต็มที่
งานเงินเข้ามาได้นะครับเข้ามาแบบถาโถมเข้ามาเลย
เออ
เตรียมพร้อมรับงานนะครับผม
พี่โฟร์ท
เออ
คอนเสิร์ตหน่อยคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตไหนครับ
แอล
L L
อ๋อ LL ใช่ไหมก็กำลังจะถึงแล้วครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับมี ปีนี้มีหลายคู่มากครับเป็น10กว่าคู่เลยใช่เพิ่มมาอีก2คู่เลยครับ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์กับพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยเออเต็มไปหมดเลย
พอเห็นหมู่มวลแล้วเป็นไงความปั่นป่วนความ
ใช่ความวุ่นวายจะมันเกิดแน่นอนนะครับ
ซึ่งจะเกิดจาก
ซึ่งเกิดจากโฟร์ทเอง
แต่ปีนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างใน
ใช่
part ของโฟร์ท
วาง plan นะครับ
อยากทำโชว์ในแบบไหน
ก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆครับว่าจะโชว์กับใครอะไรยังไงแต่ว่าอยากเต้นแน่นอน
อ่าอ๋อนี่เตรียมได้เหรอเรื่องเต้น
ใช่ยังไงก็เต้นนะครับผม
เป๊ะอยู่แล้ว
ใช่
โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณครับสวัสดีครับ
บ อินเสิร์ตครับลูกอ่ะพี่โฟนก็พี่พีคเลยนะ อย่าหันหน้าตลกอย่าหันหน้าตลกเออ
ไม่แต่ว่านี่
อย่าหันหน้าตลกหันมาหันมาหนึ่งสองสามอย่าหันหน้าตลกเออ เหมือนดาราเกาหลี โฟนกล้องพี่ก็ตีเลยลูก
เออเสื้อสวยนะปีนี้ ไม่แจกเสื้อปี